พกอะไรมาเปล่าครับ
มีแต่ใจอะเอาไหม
เฮ้ยกันทางนี้ก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้ ไปให้เขาอุ้ม
<laughs>
เดี๋ยวคนเดียวนะเดี๋ยวเมื่อย
ไปทำอะไรต่อ
อืมมันโผล่เหมือง
เอ้ยนี่เข้ามาฟาร์มเหรอ
อือฮึ
เป็นไปได้ไงวะ
อืม
แล้วใช้รถอะไรอะ
รถ อะไรไม่รู้
ไอ้รถคันเล็กเนี่ยนะคันน้อยๆเนี่ยนะ
ไม่ใช่ นู่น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 
หกสิบโล
เนี่ยรถเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่มากับสาว ใช่ป่ะมาด้วยกันเหรอ
อืมใช่
ว้าวถึงว่าล่ะทำไมถึงมี passion เข้ามาฟาร์มได้
อืมก็ไม่ได้อยากมา
<laughs>
เจอกันสโลง
โอเค ใช่วิ่งยาว ใครแอบน้อยโลเหรอ โลเหรอ ก็ไม่นะ
หยุดเลยหยุดหยุด
หยุดครับรบกวนหยุดด้วยนะครับ
แล้วอ้าว
ยกมือขึ้นครับขอตรวจสอบนิดนึงนะ
เราไปขโมยรถใครมารถตำรวจ
ขอตรวจสอบด้วยครับผมเอ่อนะฮะรบกวนด้วยรบกวนด้วยฮะจ่าสิบเอกผมจ่าสิบเอกเฉินนะ
อ่า หาแล้วเข้ารถเลย
ครับครับ
รบกวนรบกวนยกมือขึ้นด้วยครับยกมือขึ้นด้วยนิ้วชี้ขึ้นฟ้าฮะ มีพกอาวุธปืนเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับ
เอาเลยครับตรวจเลยตรวจสอบเลยตรวจสอบเลย
ชัวร์หรือเปล่าครับเนี่ยขอขออนุญาตเช็คก่อนชัวร์ป่ะครับเนี่ย
ชัวร์ครับไม่มีเลย
พกอะไรมาเปล่าครับ
มีแต่ใจอะเอาไหม
เฮ้ยกันทางนี้ก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้ ไปให้เขาอุ้ม
<laughs>
เดี๋ยวคนเดียวนะเดี๋ยวเมื่อย
สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
ไปละทีโน่
สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
ไปกันนั่นนอน
เจอกันครับเจอกันครับลูกพี่เจอกันครับเฮีย
เจอกันค่ะโทนี่ อันนี้เล่นเป็นไหมเนี่ย
เอาบอดไปแต่บอดคนไม่ไป ได้ไม่เป็นได้ไงรุ่นพี่ดูนี่ดูดูดู ดูเห็นไหม
ไม่แล้วทำไมพี่เห็นตัวอยู่ที่เดิมอ่ะ
เอาก็เฉินเจ้าใจขยับแต่บอดตัวไม่เอา
อ้าว
เฮียถ้าตำรวจมารับผิดที่หน่อยดิ
ไอ้บอดไม่รักดี อะ โอ้โห
เรามาตรงนี้ตำรวจมา
นี่ตำรวจมาหอมา
ไม่มีอะไรเลยเอาละเจอกัน
โอเค
พี่เฉินรุ่นสายไหนเนี่ย
มาขึ้นดีๆขึ้นอย่ามึงเฮียขึ้นเนินมันก็ต้องหลุดดิ
เดี๋ยวพี่มานี่
เออ เจอกันครับรุ่นพี่ฝากหัวใจเฮียผมด้วย
ครับ ทำธุระเสร็จแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
ไปทำอะไรมา
ฮะ
ไปทำอะไรมา
อ๋อไปตรวจปลามา
อ๋อแล้วโดนไปกี่ชั่วโมง
จับกูเนี่ย อะไรนะ
โดนไปกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงนานไป
นานไปเหรอ
ใช่นานไปไม่ใช่ไม่ไม่ถึงโดนไม่ถึงชั่วโมงโดนประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง อ่า
เด็ก เด็กชั่วโมงอ่ะ ตอนแรกเฉินบอกจะขอสักสองชั่วโมงแล้วเสียดาย
<laughs>
นี่ไปสรุปไปตกปลามาแล้วเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
แม่มันแยกย้ายกันแล้วเหรอ ไอ้โจ๊กแยกย้ายแล้วเหรอ
ใช่
ไอ้โจ๊กก็ตัวเร็วเลยแม่งตัวแจ้งตำรวจเลย
โจ๊ก โจ๊ก <laughs> ใช่จะบอกอยู่ว่าโจ๊กโทรแจ้งตำรวจ
โอ้โหเชี่ยจริงๆว่าแล้วทำไมตำรวจมาไวนักวะ
อืม ก็เห็นโจ๊กโทรไปบ่นแล้วไงใช่ปะ
ใช่มันโทรมาบ่นอยู่นั่นนะบ่นอยู่คนเดียวนั่นแหละ แล้วรวยไหมวันนี้รวยไหม
วันนี้รวยไหมหรอก็ ยังไม่ได้เอาไปขายเลยก็เมื่อกี้มันตกแมปอะ
อ้าว รถล่ะอะไรงี้รถหายไหม
หายสิ
สวยเลยบอกนายกสิเขารับผิดชอบให้นี่ถ้าเวลาตกแมปแล้วรถมันหายอะ พี่ได้บอกเขาว่ะ
ไปบอกแล้วแต่คือไปแจ้งไว้ข้างนอกแล้วอะ
อ๋อ โหแล้ว
อ้าว
ใช้ท่าสไลด์ขนาดถูกแอนิเมชันล็อกกุญแจมือ โหดูเนี่ยว่าอันนี้
เอออันนี้โดนด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าที่เห็นก็ไม่แน่ใจอะจังหวะ timing มันมันได้มั้งไม่แน่ใจ
ปลา หนูไม่รู้ว่าพี่แวนจะทิ้ง
ไม่พี่ถามว่าหนูพี่ไปตก
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเดี๋ยวไอ้แวนมาป้าเดี๋ยวป้าไป
โอเคครับบ๊ายบาย
พี่ขอพี่ไปอยู่ในใจหนูได้เปล่า
ไม่ได้อ่ะ
เขาไม่เอาของเสียเข้าร่างกายนะไอ้เหี้ยเขาไม่จะขับขายของเสียออกไอ้เหี้ยนี่เขาไม่เอาเขาไม่รับของเสียเข้าร่างกายนะน้อง
พี่เฉินดูดิพี่เฉินดูดิ
เรื่องด่าน้องแรงไปเรื่อง
โอ้ขอโทษที
สวัสดีครับเรื่องด่าน้องแรงเกินไปเรื่อง
เกินไป
พูดว่าอะไรวะพี่
เอาก็
เขาก็แค่ไม่อยากมีสิ่งสกปรกอยู่ใกล้ตัวไอ้สัตว์
แรงโห
พี่เรื่องไม่ห่วงพี่
อย่ายอม
เรียกกูเหรอเรียกกูเหรอ
น้อยใจอ่ะ
เมื่อกี้มึงมึงไม่เอากูเลยนะ
แซม
ไม่
เอารถตำรวจมาให้ทันรถตำรวจรถตำรวจ
อีกเดียวมันล็อกหมดแล้วพี่
เออผมไปเถียงมาเมื่อกี้หูดับเลยพี่
ไม่ได้กลัวก็กูก็เมื่อกี้ผมไปนี่มา ผมไปไปไปตั้งแต่หน้าสอนอยันร้านขายเสื้อผ้า
แล้วมึงไปลองให้พี่มึงลองให้พี่หน่อยได้ปะ
ก็ไปรอมาแล้วเพิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ให้มึงให้ให้เขาล็อกมือมึงแล้วมึงสไลด์อ่ะ
มาเนี่ย
ฮะ หาเรื่องเมื่อกี้โดนยังโดนใบเหลืองอยู่เลย
พี่ได้เห็นข้างบนไหม พี่ได้ดูไหม
ลองลองให้หน่อยลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อยครับ
พี่พี่ได้ดูที่ประเมืองเมืองประกาศไหม
ลองลองให้หน่อยดิลองให้หน่อยได้ปะ
ไม่พี่ได้ดูที่เมืองประกาศเปล่า
ไม่เห็นบอกมองไม่ทัน
แต่ผมคิดถึงพี่มากๆเลยเหงอะแค่นั้นแหละ
เนี่ยน่ารัก
<laughs>
แป๊บนึงแป๊บนึง
มากมุ้ง
บายบายครับงึ
บ๊ายบายครับเหงอะคิดถึงมากๆเลยเหงอะ
ไป
ใช่แล้วงึ ดีครับพี่สาว
สัก สัก สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชื่อพะโลค่ะ
พี่ฮัลโหล
ใช่แล้วชื่ออะไรคะ
ไปไหนครับเนี่ยชื่อเมลอนครับ
เมลอน
ชู
สวัสดีครับ เดี๋ยวมานะ
ครับ
น้องไม่ยืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยว
อ๋อโอเค จากดามันมีดราม่าอีกแล้วเธอ มีคนทักมาที่เพจฉัน รู้สึกว่า อันนี้จะเป็นคลิปเออเดี๋ยวค่อยคุย
อ่ะกลับมาแล้ว
โอเคทำอะไรมา
หอเปล่าคุยคนในหัวเฉยๆปวดหัวนิด
อ๋อ แล้วนี่น้องจะไปเมื่อไหร่เนี่ย
ๆก็มันบอกไงมันมันบอกว่า บอกว่าเบื่อข้าวหมูแดงมันบอกว่าเบื่อข้าวหมูแดงแล้วเฉินก็เลยบอกว่าก็ดีแล้วเพราะว่าช่วงนี้เฉินก็ติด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 กินพะโล้
อ๋อเหรอ ทำไมถึงติดอ่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ต้องมาหลอกถาม
อ้าวอันนี้ไม่ได้หลอกถามก็อยากรู้ไงว่าทำไมถึงชอบกินพะโล้
ไม่บอก
โอเค